9 ตัวละครสุดก็อตนะครับในด้านของตัวเองนะครับในเรื่องวันพีซจะมีใครกันบ้างไปรับชมกันเลยครับ สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายสำหรับการ์ตูนเรื่องวันพีชนะครับถ้าพูดถึงว่าอะไรเอ่ยนะครับมันเป็นเอกลักษณ์ของการ์ตูนเรื่องนี้นะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่แบบว่าอาจารย์โอดาเนี่ยผู้ที่วาดการ์ตูนเรื่องนี้นะครับมักจะใส่มาตลอดเลยก็คือเหล่าบรรดาแก๊กต่างๆนะครับมุกต่างๆที่แบบเน้นเอาฮาซะเหลือเกินนะครับและก็จะมีอันหนึ่งนะครับที่เป็นแก๊กที่อาจารย์โอดาเนี่ยทำมาตั้งแต่แรกแล้วนะครับแล้วก็ได้ผลดีเสมอเลยก็คือเหล่าตัวละครนะครับที่เป็นก็อตนะครับในเรื่องนี้นะครับก็คือแบบดูแบบเวอร์วังอลังการซะเหลือเกินหรือบางตัวละครนะครับไม่ได้เป็นก็อตนะครับแต่จะออกแนวนะครับถูกทำร้ายซ้ำๆนะครับชีวิตเจ็บปวดซะเหลือเกินแบบบางทีนะครับต่อสู้แล้วก็แพ้แล้วแพ้อีกนะครับหรือบางทีนะครับก็ถูกกลั่นแกล้งนะครับโดยอาจารย์โอดานะครับทำให้ตัวละครตัวนี้นะครับหมดท่าหมดรูปไปเลยวันนี้นะครับก็เลยจะนำเสนอตัวละครเหล่านี้นะครับว่าเอ้ยตัวละครก็อตในเรื่องเนี่ยหรือจะให้เรียกง่ายๆก็คือเหล่าตัวละครแก๊กในเรื่องนะครับที่แบบโอ้โหอาจารย์โอดานะครับจะเอาฮาไปถึงไหนแล้วเนี่ยมันจะมีใครกันบ้างนะครับในเรื่องวันพีซโอเคเพื่อไม่เสียเวลานะครับอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็น YouTube ของผมและก็ Facebook Fanpage นะครับสามารถรับชมได้2ช่องทางเลยเริ่มต้นที่คนแรกกันก่อนเลยสำหรับก็อตบากี้นะครับเราต้องเอาบุญบารมีของพี่แกนะครับในการประเดิมตัวแรกในคลิปนี้ก่อนเลยสำหรับบากี้นั้นนะครับถือได้ว่าเป็นตัวละครก็อตตัวแรกเลยนะครับในเรื่องวันพีซนะครับแล้วก็เป็นต้นฉบับเลยนะครับของคำว่าก็อตในเรื่องนี้เลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่ากว่าที่ตัวละครก็อตอื่นๆนะครับจะทำการทยอยเข้ามาเนี่ยบากี้นะครับก็เป็นคนตัดริบบิ้นเปิดประเดิมให้กับการ์ตูนเรื่องนี้เลยด้วยความที่ว่าบากี้นั้นนะครับเป็นตัวละครหนึ่งตัวที่อาจารย์โอดานั้นชอบที่สุดเลยนะครับจึงทำให้ตัวนี้นะครับก็มักจะมีบทบาทเสมอเลยในการ์ตูนเรื่องวันพีซจากจุดเริ่มต้นนะครับที่เขาเนี่ยเป็นเด็กฝึกหัดนะครับของเรือของราชาโจรสลัดอย่างโกดีโรเจอร์แถมยังเป็นเพื่อนสนิทนะครับกับทางด้านแชงคูดอีกด้วยนะครับในสมัยเด็กๆแต่ชีวิตของเขานะครับก็ผกผันไปหลังจากวันที่เขานะครับได้กินพลังผลปีศาจโดยบากี้นั้นนะครับก็เป็นบอสนะครับช่วงแรกๆของการ์ตูนเรื่องวันพีซโดยการที่พี่แกนั้นนะครับก็ปะทะกับลูฟี่กับโซโลในช่วงแรกๆเลยแต่แค่แน่นอนแหละครับว่านะครับคำว่าคนละชั้นนะครับมันอยู่ตรงนี้นี่แหละครับเพราะในช่วงนั้นนะครับบากี้ถึงแม้ว่าจะมีประสบการณ์มากมายแต่ก็พ่ายแพ้นะครับให้กับลูฟี่ไปและพี่แกนะครับก็ไม่ลดละความพยายามนะครับพยายามจะไล่ตามลูฟี่นะครับแล้วก็เริ่มจะเฉิดฉายความก็อตของตัวเองขึ้นมาจนกระทั่งนะครับลูฟี่เนี่ยก็คือบุกเข้าไปนะครับในคุกอิมเพลดาวนะครับในตอนนั้นเนี่ยทางด้านบากี้ก็คือถูกจับเข้าคุกไปแล้วและทางด้านลูฟี่นะครับกับบากี้ก็ร่วมมือกันเลยนะครับในการแบบว่าแหกคุกออกมาและหลังจากนั้นนะครับนักโทษที่ตามบากี้มานะครับคิดว่าบากี้เนี่ยคือก็อตด้วยความด้วยพี่แกนะครับปูมหลังดีซะเหลือเกินนะครับเคยเป็นเด็กฝึกหัดนะครับของคนที่เป็นราชาโจรสลัดอย่างโกดีโรเจอร์แถมยังแบบผู้สนิทสนมนะครับกับแชงคูดนะครับแล้วก็คนอย่างหนวดขาวนะครับผู้ที่เป็นสี่จักรพรรดินะครับอุตส่าห์มาทักทายบากี้ก่อนด้วยนะครับจึงทำให้นะครับความก็อตของบากี้นั้นมันก็เจิดจรัสซะเหลือเกินนะครับจนทำให้นะครับเหล่าบรรดานักโทษเก่งๆนะครับที่คล้อยตามบากี้มา ก็ต่างนับถือนะครับและพร้อมจะเสียสละตนเองนะครับให้กับบากี้เพื่อเป็นลูกเรือแก่บากี้ให้ได้ และความ god ของพี่แกมันก็ไม่หยุดเท่านั้นนะครับเพราะว่าหลังจากนั้นนะครับพี่แกเนี่ยก็สามารถนะครับขึ้นมาเป็น7เทพโจรสลัดได้ เนื่องจากว่านะครับบุญบารมีของพี่แกมันเยอะเสียเหลือเกินรัฐบาลโลกนะครับก็เชื่อว่าเฮ้ยไอ้บากี้มันก็ไม่ธรรมดาหรอกจึงทำการนะครับมอบตำแหน่ง7เทพโจรสลัดให้กับบากี้ไปนี่แหละครับต้นตำรับความ god นะครับของบากี้มาต่อที่ตัวละครที่2นะครับสำหรับการเป็น god กระสอบทรายถ้าพูดถึงนะครับตำแหน่งกระสอบทรายนะครับประจำเรื่องวันพีซนะครับก็คงจะหนีไม่พ้นทางด้านสโมเกอร์ขออธิบายก่อนแล้วกันเผื่อใครงงว่ากระสอบทรายคืออะไรฮะจะมาซ้อมมวยกันเหรอกระสอบทรายนะครับเวลาเขาซ้อมมวยเขาจะเตะกระทืบนะครับหรือว่าต่อยกระสอบทรายเพื่อทำการซ้อมใช่ไหมล่ะครับแน่นอนแหละครับว่าสโมเกอร์นั้นก็เหมือนเป็นตัวละครหนึ่งตัวนะครับที่มักจะถูกกระทืบก่อนเสมอเลย ทั้งที่ในตอนแรกนะครับก็เปิดตัวมาเวอร์วังอลังการนะครับความสามารถเคยเกือบจับลูฟี่เข้าคุกได้แล้วนะในตอนนั้นน่ะแต่ก็ได้ทางด้านดราก้อนนะครับมาทำการช่วยเหลือลูฟี่ไว้ ซึ่งหลังจากที่เขานะครับพยายามจะไล่ตามทางด้านลูฟี่นะครับยิ่งตามก็ยิ่งห่างนะครับนับวันนะครับก็ยิ่งจะโหลยถ้วยขึ้นทุกที และแน่นอนแหละครับว่าพอเหตุการณ์นะครับหลัง time skip มานะครับพี่แกนะครับก็ถูกโดฟามิงโก้นะครับกระทืบสยับเลย ถูกพลังผลปีศาจของโดฟามิงโก้ทำนะครับจนทำให้ร่างกายของเขานะครับก็คือเป็นเสี่ยงๆเลย หากไม่ได้นะครับทางด้านของอาโอคิยินะครับมาช่วยในตอนนั้นก็คงจะทำให้นะครับทางด้านของสโมเกอร์นั้นนะครับก็คงจะไม่รอดแน่นอนนะครับจึงทำให้นะครับถ้าพูดถึงว่าตำแหน่งกระสอบทรายประจำเรื่องวันพีซนะครับแล้วก็เป็น god ทางด้านนี้นะครับก็คงจะไม่พ้นทางด้านของสโมเกอร์แล้วก็มาต่อที่คนที่3นะครับสำหรับก็อตเอเนลูหรือว่าเอเนลนะครับแล้วแต่จะเรียกละกันสำหรับคนนี้นะครับยังไงก็ต้องเป็น god นะครับเพราะว่าพี่แกนะครับเรียกตัวเองว่าตัวเองเป็น god เลยด้วยความที่ว่าพี่แกนะครับมีพลังผลปีศาจที่แบบโคตรจะสุดยอดเลยนะครับเป็นพลังผลปีศาจสายโรเกียนะครับสามารถใช้สายฟ้าได้ และด้วยความที่ว่านะครับพี่แกสามารถใช้ฮาคิได้แบบทรงพลังสามารถรับรู้ได้เลยครับว่าคนนู้นทำอะไรอยู่ คนนี้ทำอะไรอยู่ด้วยนะครับเหมือนกับว่าพี่แกนั้นนะครับจะเป็น god ในเรื่องมากๆ ถ้าเอเนลูนั้นนะครับไม่ได้มาเจอกับลูฟี่เสียก่อนนะครับก็คงจะแบบว่ามีความ OP ความเก่งนะครับเวอร์วังไปเรื่อยๆเลย แต่เนื่องจากว่านะครับพลังผลปีศาจของแกนั้นนะครับดันไปแพ้ทางนะครับพลังผลปีศาจของลูฟี่ที่เป็นยาง จึงไม่สามารถจะช็อตเข้าไปในตัวของลูฟี่ได้นะครับแต่ก็ถึงกระนั้นก็ตามทีนะครับความเป็น god ในตัวของเขานะครับมันก็ยังคงอยู่เสมอเลยสำหรับก็อตเอเนลูก็ตัวเองเล่นตั้งชื่อตัวเองแบบนั้นนี่และมาต่อที่คนที่4นะครับสำหรับก็อตลูฟี่สำหรับลูฟี่นั้นนะครับถ้าก่อนเหตุการณ์นะครับที่เขาจะขึ้นมาเป็นจักรพรรดิคนที่5นะครับผมว่ายังไม่นับเป็น god สักเท่าไหร่นะครับเอาเป็นว่าเป็นแค่ skill เพลกละกันที่เขานะครับสามารถชนะศัตรูได้นะครับแบบงงๆนะครับอย่างเช่นชนะก็อตเอเนลูนั่นแหละแต่ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับที่เขาสามารถชนะคนนู้นคนนี้ได้อันนั้นเป็นส่วนที่เข้าใจได้เลยครับก็เพลงของเรื่องนี่ถ้าจะไม่ชนะก็เรื่องแปลกถูกไหมแต่สิ่งหนึ่งนะครับที่แบบโอ้โหมันกลายเป็น god ในทันทีเลยนะครับหลังเหตุการณ์ที่เขานะครับทำการบุกเข้าไปนะครับตีลังของบิ๊กมัมโดยการที่ว่าเขาก็ไม่ได้ทำอะไรขนาดนั้นนะแต่เจ้ามอร์แกนนะครับคนเขียนข่าวดันเขียนข่าวเวอร์วังอลังการนะครับว่าลูฟี่นะครับวางแผนนู้นวางแผนนี้นะครับเพื่อจัดการบิ๊กมัมนะครับและสามารถคว่ำบิ๊กมัมได้ก็เหมือนเราทำให้บิ๊กมัมเจ็บอะไรประมาณเนี้ย ซึ่งแน่นอนแหละครับว่ามันเป็นข่าวแบบว่าไม่จริงอ่ะคือลูฟี่ไม่ได้วางแผนอะไรแบบนั้นนะครับมันเป็นความฟลุกอย่างเดียวเลย จึงทำให้นะครับหลังจากนั้นลูฟี่นะครับก็กลายเป็น God ขึ้นมาในทันที แล้วก็ก้าวขึ้นไปเป็นจักรพรรดิคนที่5นะครับแล้วก็มาไปยับยั้งความ God ของพี่แกตอนที่พี่แกนะครับถูกไคโดคว่ำไปในตอนนั้น แต่ถ้าพูดถึงว่าตัวละครตัวไหนแม่งโคตร God ในเรื่องเลยนะครับลูฟี่นะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวไม่สามารถตัดได้แน่นอน แต่ก็ถือได้ว่านะครับก็เป็นพระเอกเนาะเราก็เข้าใจจุดนี้ได้ มาต่อที่ตัวละครที่ 5สำหรับก็อตบาโทโลมิโอสำหรับลูฟี่เซนไปของเรานะครับที่คลั่งไคล้ในตัวของลูฟี่มากๆเลยนะครับก็คือเรือพี่แกก็ติดรูปโจรสลัดนะครับแล้วก็พร้อมลายเซ็นเลยนะครับของกลุ่มหมวกฟางไว้ซะเต็มไปหมดเลย ซึ่งหลายคนจะสงสัยว่าเฮ้ยบาโทโลมิโอมัน God ยังไงอ่ะพลังผลปีศาจก็ไม่ได้แบบว่าดูเวอร์วังอลังการโอเคแหละพลังผลปีศาจมันโหดที่ว่าสามารถป้องกันการโจมตีได้ทุกอย่าง แต่ว่าก็ไม่ควรเป็น God หรือเปล่าสำหรับบาโทโลมิโอนั้นนะครับถ้าพูดถึงว่าอะไรนะครับที่เป็นความ God ของพี่แกมากที่สุดเลย ก็คือพี่แกนั้นนะครับสามารถเดินเรือนะครับมาจนถึงทุกวันนี้ได้ยังไงกันนะครับต้องบอกก่อนละกันว่าไอ้กลุ่มโจรสลัดเนี่ยกลุ่มโจรสลัดบาโทขับที่มีกลุ่มหมวกฟางเป็นไอดอลนะครับพี่แกสามารถเดินเรือมาได้ถึงทุกวันนี้เป็นอะไรที่มันบ้ามากๆเลย เพราะว่ากลุ่มนี้ไม่มีต้นหนเรือ และเวลาจะไปไหนมาไหน หรืออยากจะไปทิศทางไหนนะครับก็จะโทรถามยายเอาคือแบบ ได้ด้วยเหรอแบบนี้นะครับโทรถามยายแล้วยายก็จะบอกมาถูกเสมอ และพี่แกนั้นก็รอดพ้นนะครับจากทะเลอันตรายนะครับไม่ว่าจะเป็นใน New World หรือในแกนไลน์มาโดยตลอดเลย คือรอดมาได้ยังไงมาถึงทุกวันนี้นะครับโดยการที่โทรถามยายเอา ก็เลยขอยกให้ละกันนะครับเป็นตัวละครหนึ่งตัวที่มีเสน่ห์นะครับแฟนๆวันพีชหลงรักไม่ยากเลยนะครับก็คือก็อตนักเดินทางของเรานะครับแถมยังเป็นแฟนพันธุ์แท้กลุ่มหมวกฟางอีกนะครับก็เลยแบบยกตำแหน่งนี้ให้เลยละกันนะครับเพราะดูเหมาะสมกับพี่แกซะเหลือเกินคนบ้าอะไรเดินเรือมาแบบนี้ได้ แล้วก็มาต่อที่ตัวละครที่6นะครับสำหรับก็อตชอปเปอร์ของเรานะครับอันนี้จะเป็นแนวเชิงเดียวกับทางด้านของสโมเกอร์นะครับแต่เป็นเรื่องของค่าหัวนะครับโดยการที่ว่าชอปเปอร์นั้นจริงๆเนี่ยเก่งมากๆเลยนะครับคือเอาง่ายๆนะครับไม่ได้เป็นภาระกับกลุ่มนี้เลยนะครับช่วยในการต่อสู้เสมอด้วยนะครับความสามารถต่างๆมันหลากหลายมากๆเลย แต่ด้วยความที่ว่าค่าหัวนะครับมีแค่100เบลีเท่านั้น เนื่องจากว่านะครับรัฐบาลโลกคิดว่าชอปเปอร์นั้นนะครับเป็นเพียงแค่แบบว่าสัตว์เลี้ยงเท่านั้นนะครับไม่คิดว่าเอ้ยจะเก่งอะไรขนาดนั้น จึงทำให้ค่าหัวของชอปเปอร์นะครับก็อยู่แค่100เบลีนะครับซึ่งมันน้อยมากๆเลยนะครับเมื่อเทียบกับตัวละครหลาย ๆ ตัวในเรื่อง ก็เป็นอีกหนึ่งแก๊กฮาๆนะครับที่อาจารย์โอดาใส่มานะครับเกี่ยวกับตัวของชอปเปอร์นะครับก็หวังว่านะครับสักวันหนึ่งชอปเปอร์นั้นค่าหัวของพี่แกนะครับจะพุ่งทะยานไปมากกว่านี้นะครับแล้วก็จะหลุดพ้นความเป็น God นะครับเรื่องค่าหัวอันน้อยนิดนี้ลงไปได้ แล้วก็มาต่อที่ตัวละครที่7นะครับสำหรับเพจวันตัวละครน้องใหม่นะครับประจำเรื่องวันพีนะครับของกลุ่มโจรสลัดร้อยอสูรไคโดนะครับซึ่งเพจวันนี้เนี่ยหลายคนก็สงสัยว่ามันคืออะไรเหรอทำไมถึงจะเป็น God ล่ะเพจวันเนี่ยมันจะคล้ายๆกับทางด้านของสโมเกอร์นะครับเขาก็คือกระสอบทรายนะครับแห่งดินแดนวาโนะคุนิพอตั้งแต่เปิดเรื่องมานะครับพี่แกนะครับก็ถูกกระทืบแล้วกระทืบอีกนะครับทั้งที่แบบจริง ๆ มันเก่งนะเว้ยเป็นหนึ่งในหกล่องนภา แต่ก็คือโดนแกล้งตลอดเลยนะครับถูกกระทืบบ้างถูกไอ้นี่บ้างนะครับไหนพออยู่ใน6ล่องนภานะครับก็ดูเพื่อนๆดูถูกอีกว่าไอ้ทางด้านเพจวันเนี่ยกระจอกสุดนะครับใน6ล่องนภานะครับเนี่ยจะโดนน้องอุนติจังของเรานะครับที่เป็นพี่ของเพจวันนะครับคอยแบบตื้อคอยแกล้งเพจวันตลอดเลยนะครับความน่าสงสารของตัวละครนี้นะครับจึงมีมากๆเลยก็เลยแบบยกให้ละกันนะครับเป็นกระสอบทรายนะครับประจำประเทศวาโนะคุนิและก็มาต่อที่ตัวละครที่8นะครับสำหรับซันจิอีกหนึ่งตัวละครนะครับที่อาจารย์โอดานั้นนะครับมักจะกลั่นแกล้งพี่แกเสมอมาเลยนะครับตั้งแต่ช่วงแรกๆของวันพีซแล้วตั้งแต่เรื่องใบประกาศจับนะครับที่แบบว่าโอ้โหใบประกาศจับแต่ละอันนะครับไม่เคยตรงกับหน้าเลยหรือแม้กระทั่งนะครับการสเก็ตหน้านะครับของทางด้านซันจินะครับในประเทศวาโนนะครับยังแบบโอ้โหจะเทียบกับโซโลมันคนละชั้นกันเลยคือมักจะโดนแกล้งเรื่องนี้ตลอดเลยนะครับหรือจะเป็นเรื่องผู้หญิงอย่างเงี้ยคือตอนช่วง time skip 2 ปีนะครับคนนู้นถูกส่งไปหาผู้หญิงบ้างคนนี้ถูกส่งไปแบบที่ดีๆทั้งนั้นเลยแต่ทางด้านซันจินะครับดันถูกส่งไปหากระเทยนะครับซึ่งเขาเนี่ยก็คือชอบผู้หญิงไงก็โดนกระเทยนะครับคอยลุมถึงตลอดต้องวิ่งหนีตลอดเวลาเลยก็เป็นตัวละครหนึ่งตัวที่น่าสงสารนะครับหรือช่วงล่าสุดนี้นะครับเปรียบว่าซันจิเนี่ยก็มักจะถูกทางด้านของกินเบนะครับบทบางบทบาทไปเยอะเลยนะครับจากที่เขาเนี่ยเหมือนกับว่าเป็นเบอร์3ของกลุ่มนี้นะครับก็ค่อยๆถอยลงไปแล้วก็คืออยู่ห่างจากโซโลห่างจากจินเบไปอีกนะครับความน่าสงสารของตัวละครตัวนี้มันก็เลยเยอะขึ้นไปอีกแต่เป็นนั้นว่านะครับมันก็เป็นแค่มุกหนึ่งมุกนะครับที่อาจารย์โอดาพยายามจะแกล้งซันจิตลอดมาก็แบบว่ารักนะเลยแกล้งอะไรอย่างเนี้ยแล้วก็มาที่ตัวละครที่9นะครับตัวละครสุดท้ายสำหรับก็อตอุซปนะครับคือตัวเนี้ยไม่มีไม่ได้เลยนะครับอุซปเนี่ยมันก็กรณีคล้ายๆกับทางด้านบากี้นะครับก็คือไม่ได้เก่งมากนะครับแต่ถูกอวยให้เวอร์วังอลังการนะครับด้วยความที่ว่าอุซปนั้นนะครับเป็นคนที่แบบขี้โกหกมากๆเลยนะครับโกหกเรื่องนู้นทีเรื่องนี้ทีนะครับจนทำให้เขานะครับก็ดูเป็น god มากๆเลยนะครับในอาณาจักรเดสโรซาจนในท้ายที่สุดแล้วนะครับค่าหัวของเขานะครับก็พุ่งทะยานไปถึง200ล้านเบลีแถมยังได้รับการขนานนามนะครับในใบค่าหัวเลยครับว่าเขาคนนี้ก็คือก็อตอุซปนะครับเนี่ยแหละครับต้นตำรับคำว่าก็อตจริงๆเลยก็ถือได้ว่านะครับเป็นตัวละครหนึ่งตัวนะครับที่เป็นเสน่ห์ของการ์ตูนเรื่องนี้นะครับพี่แกมักจะโกหกหรือทำอะไรก็แล้วแต่นะครับและมักจะได้ดีเสมอมาเลยสำหรับก็อตอุซปนั่นเองก็ทั้งหมดนี้นะครับเป็น9ตัวละครในเรื่องนะครับที่มีความโดดเด่นนะครับแต่ละอย่างเป็นของตัวเองนะครับก็คือเป็นตัวละครเนี่ยบางคนก็เก่งไม่เก่งนี่แหละแต่อาจารย์โอดานะครับมักจะเขียนบทแกล้งตัวละครเหล่านี้นะครับหรือว่าทำให้ตัวละครเหล่านี้เนี่ยก็คือมีสีสันมากยิ่งขึ้นผมก็อยากจะนำเสนอนะครับซึ่งจริงๆแล้วในเรื่องนะครับมันก็จะมีตัวละครนะครับที่ทรงประมาณเนี่ยเยอะเลยนะครับไม่ใช่มีแค่นี้นะแต่วันนี้ก็เอาแค่9คนเท่านั้นนะครับก็เดี๋ยวอาจจะมีเป็น part 2ก็ได้นะครับเพื่อนๆก็ลองเสนอมาแล้วกันคิดว่าตัวละครตัวไหนนะครับที่เป็น god นะครับด้านต่างๆอาจจะเป็นด้านการกินด้านอะไรก็ได้นะครับก็ลองคอมเมนต์มาข้างล่างนี้แล้วกันนะครับใต้คลิปนี้เลยโอเคหากใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็น YouTube หรือ Facebook Fanpage นะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับใกล้ 400,000 sub แล้วสำหรับ YouTube Fanpage ก็เพิ่งผ่านแสน sub ไปนะครับหวังว่าปีนี้นะครับมันจะดีขึ้นและปีหน้านะครับก็คือจะดีขึ้นไปอีกขอทุกคนนะครับฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยสำหรับวันนี้ไปแล้วขอขอบพระคุณครับ